คิดถึงทุกคนนะครับ วันที่ยี่สิบเจอกันนะ แต่ว่าก็ผ่าฟันคุดวันที่สิบแปดอะแล้ววันที่สิบก็ไปทำงานก็อาจจะบวมนิดนึงนะ ต้องบอกไว้ล่วงหน้าก่อนนะกัน Love you too. อืม ลองนี่ดีกว่า อยากรู้ว่า ฟิลเตอร์มันเล่นได้ป่ะ ทำยังไงวะ อืม กลับไทยเมื่อไหร่เหรอ ก็กลับไทยก่อนที่จะมีไลฟ์ วี อาร์ นั่นแหละ อืม ขอบคุณสำหรับฟิลเตอร์นะ เพิ่งทันนะเนี่ย งงไม่เตือนสักรอบพ่อหนุ่มการกล้วย อ่า ขอบคุณที่แซวกันนะฮะ จริงๆแล้วอ่ะ ชอบการกล้วย มากเลย เห็นว่ามี เห็นว่ามันมีคนพูดถึงเยอะที่ส่งเมลไปหากันตนาใช่ไหม จะเล่าให้ฟังก็คือว่าปกติดูก้านกล้วยตั้งแต่เด็กแล้วนะครับสำหรับ inter fan คนไหนที่ไม่รู้นะครับผมก็ก้านกล้วยก็คือช้างเป็นแอนิเมชันของไทยนะฮะที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยอ่ะนั่นแหละคุณนะที่ยังไม่ลืมกันการกล้วยแนะนำไปดูซะใครที่ไม่ได้ดูอ่ะ มหากิตะ อืม เที่ยวญี่ปุ่นสนุกปะเรา
สนุกครับ
อืม เนี่ยครับน้องชายของมาญี่ปุ่นครั้งแรกฮะ เวสภูวิน ก็อยู่ไทยสิครับอ่า นี่คุณเป็นแฟนคลับเราจริงปะเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนกันเนี่ยคุณรู้ป่ะว่าผมอยู่ไหน You know where am I? ซันต้าไปเที่ยวกับเพื่อนนะ อืม ไม่อยากให้ วี อาร์ จบเลยฮือหน่อยไม่ต้องหน่อยอะกลับไปดูปลาบนฟ้ากับเพื่อนนายดิ ไม่มีคนไทยเลย Do you just like Jujutsu Kaisen? I like you อะ ผมยาวแล้วเดี๋ยวต้องไปตัดแล้วนะ เอ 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 อืม Hi. Your Thai so good. Thank you. Are you okay? Yes, okay. Just tired. Of course, because dancing for all day. Today, dancing all day. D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 ancing all day.